สวัสดีครับทุกท่านที่ตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราได้ไปตะลุยถล่มเส้นทางมานะ แต่ว่าได้แค่ด่านเดียวนะครับ ด่านนี้ยากไปนะ คือมันไม่ได้ full sync อะนะครับ เราต้องถล่มกองเรือเลยนะ ทั้งกองนะ ภายในเวลาหนึ่งนาทีกว่านะครับ ซึ่งบอกตรงๆเลยคืออาวุธเรามันไม่เพียงพอครับ มันยากนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไปสะสมตังก่อนนะ โดยการไปตามล่าสมบัตินะครับ ของกัปตันคิดนะ เราจะได้มาเพิ่มพลังปืนรบของเรานะครับ เรือปางเต็มไปหมดแถวนี้ไม่ผิดแน่
Ship's graveyard's just around the point. Can't miss it.
บอกกันว่าเอ
The men say Abel Owens was aboard one of the doomed vessels.
เบลเวน มากับ เรือเคราะห์ร้ายนี่
If it's true, you'll find what's left of him here.
ถ้า มันจริง อาจจะเจอของเขาที่นี่ สกาเวน เจอร์ชอบซากเรือ
Scavengers love the graveyard, so be on your guard.
ระวังตัวด้วยนะคือแมปสมบัติกัปตันคิดนี่ภาพสวยมากเลยนะครับเนี่ย เออ จริงๆนะ คราวที่แล้วที่ไปที่หอคอยนั่นก็แบบอย่างสวยอะ่ะ
If Abel Owens' ship wrecked around here, they must have been looking for something themselves.
ถ้าเรือของ เอเบลอับปางที่นี่ เขาต้องกำลังตามหาอะไรบางอย่างแน่ๆ ขึ้นหน้าผาใช่ไหมครับอืมโดดครับ โดด คือเราเปิดหินไว้นะ เวลามันมีตรงไหนที่ไปยากๆมันจะบอกเรานะครับโหอันนี้ไปเองครับไม่ต้องกดโดดนะ โอ้ดูครับ มีจุดไฟนะ แสดงว่ามีคนนะครับ
Another ship.
โอ้โห นู่นครับ
Scavengers.
กำลังคุยอยู่เลยนะ
Put that down!
วางลงซะ เว้น สิกูเจอ
Piss off!
ก่อนนี่มันของกูเว้ย
I found it! Tis mine!
Stop!
หยุด โอ้โห มันไปแล้วครับ มันไปแล้ว อะไร perform อะไร
Leave me be!
อ่ะ
I found it!
What you carry is mine!
ไอ้ที่แกเอาไปนะมันของฉัน ทั้งทั้งที่แกมาเจอก่อน แต่มันก็เป็นของฉันอยู่ดี
Not that easy.
เออ ต้องวิ่งไปฆ่าไปสามคนครับแล้วมันจะตามมันทันไหมเนี่ย โอ้โห ซวยกันจริงๆครับ ไอ้พวกนี้มาถึงก่อนแท้ๆ มาถึงก่อนแท้ๆ ไปนู่นแล้วครับ โอ้โห แล้วทำไมมันตึกมันต้องถล่มด้วยเนี่ยฮะ ตามฉันมาทำไมอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย
Stop and give me what I came for!
หยุดเรา เอาของที่กูอยากได้มา โอ้โหสองคนครับสองคน สองคนสองคน เออ ได้อยู่ครับได้อยู่นะ ดูเหมือนว่าแกจะพลาดแล้วนักล่าสมบัติ พลาดเหรอจะพลาดได้ยังไงกูเห็นตัวมึงอยู่เนี่ยโอ้โหมันจะหนีไปแล้วครับ โอ้ไม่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 โอ้โห โอ้โหครับต้องฆ่ามันก่อนที่มันจะไปถึงถ้ำเออ เรียบร้อยครับ
Near the wolves' abode.
โอ้โหแต่ว่าแมปนี้ได้มาแค่ สามพัน เองอะได้น้อยครับ แล้ว full sync ยากเลยนะ มีหลาย option นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ